สมบูรณ์ทรัพย์น้ำจิ้มหอยรสเด็ดตรานกพรนะคะพุทธรักษาการเอาเพียงชั้นเดียวบนเนื้อที่ 60 ตารางวาที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี 0862950597 ค่ะ กีฬากีฬาพัฒนาระบบ digital printing ด้วยปากกาที่ไร้ขีด คุณโส คุณโส
โดยรถกระบะโตโยต้าไฮรักวีโก้แชมป์ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์และดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ CP Freshmart ทุกมื้อมีแต่เรื่องดีๆโทร 1788 ผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง 5 ดาวคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดสินเชื่อธนชาติลดแลกเงินบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดปุ๋ยเกียร์ไตตรากระต่ายบริษัทอิมมิเนนต์แอร์จำกัดและบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ครับนี่เป็น นัดแรกนัดเปิดสนามนะครับของสาย A นะครับหัวรอดไก่ทอด5ดาวเงินล้าน นอกจากเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยกับเพชรนคร ส ลัดดายิมแล้วนะครับก็ยังมีเพชรแท้เพชรดีอะคาเดมี่กับณัฐพลนาเชือกวิทยาคมนะครับสาย A มีนักมวยชื่อเพชรนำหน้าใน3คนเลยนะครับโอ้ยดูครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับฝ่ายแดงชนะน็อกยกแรกครับอ้าวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ครับแม่เพชรนคร ครั้งที่แล้วแพ้น็อกยกแรกมาแล้วครับเพชรนคร ยกนี้ยังไงครับต้องสวมหมวกกันน็อกไว้ โอ้โหดูครับบวกเส้นศอกขวา โอ้โหโกรธมาจะปางก่อนหรือเปล่าครับ
แกอยากได้รางวัลน็อกเร็วค่ะ แล้วก็น็อกยกหนึ่งก็ได้รางวัลเพิ่มอีกด้วยนะคะ
จากทีวีสปอร์ตนี่30,000ทันทีเลยนะครับถ้าน็อกยกแรก มาดุเหลือเกินครับทายาทของมนุษย์หินครับ คุณพ่อก็คือชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย น้องก็คือตาคอเล็กเดชรัตน์ครับนี่คือหลานครับรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วครับ เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับปากซอง พัดมาลา ดูนะครับดูครับศอกขวาอีกอ้าว โอ้ยดูครับ อย่างนี้ต้องแตกแจกกันไกลตัดสินเตรียมแจก เอาละครับน็อกได้หรือไม่โอ้ยหมัดหนักแรงทุกลูก เพชรนครเจอมาแล้วครับไฟนี้ ป้องกันตัวรัดกุมครับ
ทำท่าเกมจะจบเร็วครับคู่นี้แต่ว่าไม่ครับเพชรนคร แกก็คราวที่แล้วพลาดท่าแพ้มาคราวนี้ตั้งใจมาแก้มือเต็มที่เลยทีเดียว โดยเฉพาะวันนี้ครับเป็นนัดประเดิมมวยรอบไก่ทอด5ดาวเงินล้านโอ้โหจัดที่ไรสนุกทุกทีครับ โอ้โห
ต่อยศอกศอกมา ศอกมาครับต่อยท้องเปิดการต่อยท้อง1 2 3 4เอาคืนพุ่งมาแหมตอนนี้ มีแข้งขวาเสริม ดุเหลือเกินครับปักหลักโดนกันกลางเวทีนี่เลือดนักสู้จริงๆครับ ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่านะครับดูไกลๆครับ เหมือนจะเห็นเลือดเลยนะครับอ้าวแตกครับ ไม่รู้ว่าเลือดใครครับ ตอนนี้เลือดมันกระเซ็นบนพื้นเวทีไปหมดแล้วครับแน่นอนครับ
ยกแรกนี่แม่เรียกว่าเป็นเกมเดือดนะครับ แฟนๆถามมาว่า ใครแตกครับเห็นมีเลือดเปรอะนี่ไม่ต้องสงสัยครับกรรมการแจ้งมาว่าแตกทั้งคู่ครับตอนนี้
แตกทั้งคู่แอนตาซินก็เตรียมแจกครับเข็มละ500แม่นักมวยบางคนบอกผมอยากจะแตกครับ40 เข็มครับ
รับไป20,000ครับแอนตาซินบอกว่าแตกเท่าไหร่เอาไปเลยเข็มละ500 บาท
คือแจกคนที่แตกนะครับสรุปก็คือแตกทั้งคู่ต้องแจกทั้งคู่เอาละครับ มาปักหลักครับปักศอก ต่อยลำตัวเพชรชายเจาะล่าง เล่นฐานรากก่อนครับปักศอกอุ้ย ศอกไปมิดโกนครับแทงเข่าซ้ายอีก นี่ครับมวยรอบไก่ทอด5 ดาวเงินล้านนัดเปิดสนามครับสายเอ อีกหนึ่งคู่ครับณัฐพลนาเชือกวิทยาคมจะเจอกับเพชรแท้เพชรเดียคาเดมี่คู่ต่อไปนะครับสัปดาห์หน้าแต่ว่าชกเร็วขึ้นครับบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ ที่อิมพีเรียลครับ มา หุกซ้าย เจาะล่างดีกบัตฟันศอก มาอย่างไหนไปอย่างนั้นครับศอกมาศอกไป ขวาลำตัวเอาละครับเพชรนครมีแข้งขวาด้วยปักศอกอีกทีนึง โอ้โห ไม่ต้องบรรยายครับตอนนี้มีแต่เสียงเฮ้เฮ้เฮ้อย่างเดียวแล้วนะครับ
โอ้โหแฟนๆรักใครเชียร์ใครต้องรีบเชียร์ครับตอนนี้มีโอกาสหลับหล่นด้วยกันทั้งคู่แล้วครับโอ้ย โอ้โห
โอ้โหโอ้ยศอกศอกครับยับได้ศอกศอก3 4 5 6 7 8ไม่นับครับตอนนี้พายุศอกเพชรชายแทงเข่าสู้โอ้โหดูครับศอกเข้าไปหน้าตรงอยู่ที่มุม เอาละครับตอนนี้มาเป็นพายุ กรรมการเบรกครับเบรกให้หมอสนามขึ้นไปดูแผลแตกก่อน เลือดทะลักออกมาครับนี่ ครั้งที่แล้วผมแพ้น็อกยกแรกครั้งนี้ แค้น เก็บความแค้นมาครับโอ้โหชกไม่ได้ ชกไม่ได้ครับคุณหมอบอกว่า ต่อยไป เดี๋ยวเลือดจะเต็มเวทีมากกว่านี้โอ้โหครับ วันนี้ดุเหลือเกินครับ ชนะน็อกไปครับเพชรนคร ส ลัดดายิมครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยก2เก็บ2แต้มแรกสำเร็จแล้วก็แก้มือได้ด้วยนะครับ โอ้สะใจมากครับท่านสสชัยยาพรหมาครับท่านธีรพงศ์โสดาศรีครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ มวยช่อง11ต้องชกกันแบบนี้ครับสะใจครับสะใจ เดี๋ยวเดินหน้ามาใหม่ครับ <laughs> ชอบใจครับอย่างนี้ดูครับโอ้โห ศอก สาวอีกทีหนึ่ง แม่ ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยครับ ครั้งที่แล้วแพ้น็อกยกแรกครั้งนี้เอาคืนยกสองศอกไม่ยั้งครับดูครับ โอ้โหมาเป็นชุดครับนี่ครับเฉพาะภาพช้านี่เราก็ดูกันเต็มที่เลยครับ